3-5 ขวบจัดกันไปเลยจ้า self-esteem เริ่มมาแล้ว เอ๊ะ แต่เราจะทำยังไงให้เขารู้ว่าเขามี self-esteem ล่ะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ ผู้ปกครองที่อยู่ดูแลเขาเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนสร้าง self-esteem ให้กับเขาอย่างมากเลยทีเดียว นั่นก็คือฝึกให้เขาทำอะไรด้วยตนเองค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาทำอะไรได้ด้วยตนเองแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้เขารับผิดชอบได้เป็นอิสระได้นะคะ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยบางท่านเนาะอาจจะเอ็นดูแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ลองฝึกให้เขาทำเองค่ะ เมื่อเขาทำเองได้ชมสุดซอยอีกแล้วหน้าที่เรานะคะ ถ้าเราชมเป็นนะ self-esteem ขึ้นแบบบุบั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 บเลย เช่น ลูกเริ่มกินข้าวเองได้ เอาช้อนตักกินข้าวเองได้ เราชมสุดซอยอย่างนี้ค่ะ 1. ชมแบบฮอลลีวูดบ้านใครฮอลลีวูดแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ เช่น เก่งจังเลยลูกว้าวสุดยอดไปเลยลูกยอดเยี่ยมไปเลยค่ะลูกเลิศมาก step ที่ 2 อย่าลืมพูดถึงพฤติกรรมที่น้องทำอยู่ เก่งจังเลยลูก ลูกกินข้าวเองได้ และ step ที่ 3 ค่ะ ชมว่าการกระทำของเขาเนี่ยมีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตอย่างไร เช่น ว้าว เก่งจังเลยลูกกินข้าวเองได้ แปลว่าหนูเนี่ยกล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้ว รับผิดชอบตัวเองได้ ชมครบ3อย่างนี้นะคะ self-esteem เขาจะขึ้นค่ะ เขาจะเกิดความเคารพในตัวเองค่ะว่า เฮ้ย แม่เขาชมอ่ะ อ๋อ การกินข้าวเองเนี่ยมันคือความรับผิดชอบหรอ นี่แหละค่ะ ถ้าชมสุดซอยแบบนี้นะคะ เอาแบบกิจวัตรประจำวันของน้องง่ายๆเลยนะ อย่าไปยื่นมือช่วยเยอะนะคะ เพราะเราไม่สามารถช่วยลูกได้ตลอดชีวิต และช่วงนี้เนี่ยเขากำลังอยากจะทำอะไรได้ด้วยตนเอง รีบให้เขาทำนะคะ ช้านิดช้าหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าเลยวัยที่เขาอยากทำอะไรได้ด้วยตนเองแล้วเนี่ย เขาไม่ทำเราไปตะบี้ตะบันให้เขาทำจะหงุดหงิดกันเปล่าๆนะคะ ช่วงนี้เวลาวิกฤตเป็นโอกาสทองค่ะ และเดี๋ยวติดตามคุณนัทได้ใหม่นะคะ กับเลย5ขวบไปแล้วฝึก EF อย่างไรคลิปหน้าค่ะ